นะครับ คุณยายสวยจัง คุณย่าสวยมาก โอ้ย
ขอบคุณครับ
กดแล้วค่ะ ขอดูนช่าได้ได้ไหมค
เออ
ได้
ะ
นช่ามาโชว์หน่อยลูกนช่ามา
ขอดูนช่าหน่อยค่ะ
ตึงตึงอยู่นี่
ตื่นหรือยังโอ้โหหลับ
หลับหลับ
ลูก
หลับ
หลับ
โอ้
โอ้
หลับขอดูนช่า
เห็นไหมเห็นไหม
ยอยู่นี่
หน่อย
เห็นไหม
เห็นไหม
ขอดูนช่าหน่อย
ดูดิ
เซรั่มช่วยช่วยรอยดำนะครับ รอยดำรอยสิวนะครับ ซื้อได้เลย ซื้อไงคะกดตะกร้าเลยครับ
ถึงนะลูกนะ
เสียให้เงินเดือนพี่พาวฟ้ายังไงคะ
น้าชาอยู่ตรงนี
หา
เดือนละแปดร้อยห้าสิบ้ครับผม นะใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผม
น้าชาอยู่ตรงนี
ใช้ยังไงให้หมดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบ
้
คุณย่ามี TikTok ไหมคะ มีค่ะ แต่คุณย่าจะใช้ TikTok ก็ใช้หน้าปลอมๆลงใน TikTok ไปติดตามได้นะฮะเขาจะใช้หน้าของเขาแปลกๆเขานะปากเบี้ยวบ้างอะไรบ้างวันนี้นั่งปากนี่เขาก็ไม่รู้ตัวเขานะฮะ
แม่ไม่ท
ไปดูได้ครับ คุณย่าเขามี TikTok ชื่อเล็กนะฮะ เล็กอะไรนะ TikTok ชื่ออะไร
เลขเลขอะไรไม่รู้ มีเลขเลข
เล็กมีเล็กเลขด้วย
ำเออ
เลขอะไรเล็ก
ไม่รู้แม่ไม่เคยเล่น
แต่ว่าหน้าจะแบบนี้บางทีบางทีก็นั่งนั่งอยู่นะปาก
ตั้งให้ คุณอย่าไปเชื่อ
เขา
คุณอย่าไปเชื่อ
เขาไม่รู้ตัว แล้วเขานั่งเขานั่ง
คุณอย่าไปเชื่อ
แล้วไม่พูดไม่อะไรนะใน TikTok เขาไม่พูดเลยเขานั่งไง แล้วก็มีเพลงไปดูเขาได้นะฮะ TikTok เขา
เดี๋ยวเริ่มส่งออเดอร์ให้
นะ จริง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 ผมพูดจริง
คุณอย่าไปเชื่อ ผู้ชายคนนี้ชอบพูดอะไรเกินเลยเกินเลย
ไม่เชื่อ
ชอบแย่แม่
ไม่เชื่อ TikTok
อ่ะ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 มีอะไรแม่ยังไม่รู้เลยอืม
เปิดให้ดูเหรอ
มีเขามี TikTok เขาจริง
อ่ะแล้วอันไหนแม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะกดอ่ะกดรหัสมาเดี๋ยวจะเปิด
อ่ะ
นี่แม่แม่เล็กลงอยู่
TikTok ให้ ไม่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 รู้
แล้วมีด้วยเหรอ
TikTok ตัวเอง
อะไรวะที่ตอกอะไรวะเนี่ย
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
แม่ก็มี
ของแม่ก็มี
เป็นไงมีไงมันตลกยังไงแม่ไม่เคยดู
มีจริงๆมีอ่ะมีจริง มีจริงๆไม่ได้ตลก
ส่วนมากคน
นี่ดูนะดูนะดูนะ
อันไหนที่ว่าตลกวะ
ดูนะดูนะนี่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  นี่ดู TikTok เขานะ นี่ TikTok เขา
อันไหนวะ
นี่ไง
นี่ นี่ไง นี่
เออ
เป็นไง
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้น้องติ๊กทำน้องติ๊กทำเราไปทำบุญกันมานะ
นี่ นี่ ไปทำบุญนี่น้องติ๊กตามยังไงล่ะเป็นไง
น้องติ๊กทำ
ชื่อ TikTok ก็คือชื่อเล็กหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองเห็นไหมบอกแล้วเป็นคนชอบหวยขนาดไหนขนาด TikTok ยังเลขเต็มขนาดนี้ นี่เล็กหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองไปดูนะ
เป็นวันเกิดไงใช่ไหม
วันเกิด
วันเกิดครับวันเกิดครับวันเกิดครับอ่ะเชิญนะเชิญนะเชิญครับ
อ่า
พาวฟ้าเอาเร็วอีกสองนาทีผมไปแล้วนะ เดี๋ยวคุณย่าคุณยายจะถ่ายรูปกับหลาน นะครับอีกสองนาทีผมจะไปแล้ว
สองนาทีขายขาย เซรั่มหน่อยเซรั่ม
เอาเซรั่มเซรั่มครับเซรั่มเซรั่ม
เซรั่มกดแบบสองขวดนะ
อ่าสองขวด
เดี๋ยวจะเริ่มจะออกใหม่เหรอลูก
มาออกมานานแล้ว
ออกมานานแล้ว
อ๋
ออกมานานแล้วออกมา
ค่ะ
อ
นานแล้ว
หน้าชุ่มชื่น
อ๋อน่าจะชื่นอ๋อ่
ใช่ ใช ชาทาก่อน
แต่ถูกมากเลยนะ
ปกติเก้าร้อยเก้าสิบขวดแล้วตอนนี้เหลือแค่สองขวดห้าร้อย
อ๋อ โอ้ถูกจังเลย
แล้วกับขวดละสองร้อยห้าสิบ
เทเทเทมันเหลืออยู่ประมาณพันพันกว่า
พันชิ้นอ่าเอา
ปันชื่อหนอเหรออ๋อ
เทให้หมดแล้วเทหมดเขาจะเปลี่ยนแบรนด์แล้ว
เอาเปลี่ยนแบรนด์ใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนเป็นใช้พาวฟ้าทั้งหมด
ใช่ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช้ชื่อลูกเลย
ตอนแรกเป็นพาวฟ้าสกินแคร์
อ่า
อื
ใช่ใช่
ม
ขาวเหลืองสีไหนครับขาวเหลืองเบอร์ศูนย์สองครับขอเลขมีคนขอเลขคุณย่าว่ะคุณย่าขอโชคค่ะ ได้สี่สี่สองห้าค่ะราคาดีมากค่ะคุณย่าพรุ่งนี้เลขเด็ดมีอะไรคะ ทำไมเป็นอะไรเป็นแม่นางตานีอะไรปะเนี่ย ฮะ นี่คือมันคือคือไปอยู่คือเอาจริงๆนะผมว่าผมเริ่มสงสัยแล้วทุกทุกคนถามถามขอเลขแม่ผมขอเลขแม่ผมเนี่ย คือ แม่ผมเนี่ยกลางคืนเขานอนเตียงนะ
เอาเลย
เข้าใจปะ
นี่เริ่มเล่นละครนะอันนั้นไง
คือ คือทุกคนเนี่ยสงสัยแล้ว เนี่ยทุกคนผมว่าทุกคนมีความคิดแปลกๆแล้ว
เออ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 
คิดว่าแม่ผมกลางคืนไปนอนในต้นไม้แน่ๆ หรือไปนอนในต้นกล้วยแน่ๆ ไม่ใช่นะครับแม่ผมนอนที่เตียงมีเตียงอย่างดีบ้านใหญ่โตแต่เขาไม่ได้นอนในต้นกล้วยนะครับ
เออ
ไม่ใช่ออกมาเป็นสบายเขียวไม่มีนะครับแต่วันนี้ใส่ชุดสีเขียว
เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองไว้
เอาสีเหลือง นะฮะไม่ได้นอนในไม่ได้นอนในต้นไม้นะครับแม่ผมนอนในนอนตรงเตียงนะครับผม
เอ้ย ไอ้ตลกไอ้นี่มันตลกเลย
อ่ะสองคนห้าร้อยครับเร็ว สองคนห้าร้อยครับเดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว โอ้ยอีกสามสิบออเดอร์ครบเจ็ดร้อยเอาไงไอ้ครบเจ็ดร้อยไหมหรือไง
เหรอ
เออใช่ครบเลยลูกครบเลย
ไอ้ครบเจ็ดร้อยอีกสามสิบออเดอร์
เออแล้ววันหลังแม่จะมานั่งคุยใหม่
โอ้ชอบมากเออเหมือนเหมือนมีค่าตัวเขาไหม
เออ
มีค่าตัวไหมเออใส่ไปค่าตัวได้ไหมเออขอไปค่าตัวค่าตัวให้เขาให้ค่าตัวเขาหน่อยเพราะว่าเวลาเขามานั่งเนี่ยเขาจะแบบคนเขาอยากคุยกับแม่ไงใช่ไหม
เออ เออ
คุยแม่เล่นคุยคุยขำๆได้
เออแม่เขาเป็นคนคุยไปเรื่อยเปื่อยอะ
คือ
แม่ไม่คุยเรื่อยเปื่อยหรอก
สั่งตุนไว้แล้วค่ะใช้ดีมากค่ะ cushion
จะบอกมันเป็นเรื่อยเปื่อย
คุณย่าน่ารักมากคุณย่ามาบ่อยๆนะคะ ย่าต้องมาขายบ่อยๆค่ะคุณย่าวัยรุ่นมากค่ะปีนี้เท่าไหร่นะบอกเขาอีกทีดิ
เจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกเดือนหน้าอายุเจ็ดสิบหกแล้ว
เกิดปีพศอะไรครับ
ฮะ
เกิดปีพศอะไร
สองสี่เก้าสอง
สมัยที่สมัยที่แม่เกิดมานี่ใครเป็นนายก
เฮ้ยสองสี่เก้าสองอันธพาลครองเมืองเหรอ
ไม่ใช่สองสี่เก้าเก้า
อะไรอ
อ๋อ
สองสี่เก้าเก้าใครสมัยสมัยแม่ใครเป็นนายกจอมพลปป่ะ
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงแม่ยังเด็กอยู่เท่านั้น
อ่าแล้วเกิดมาจำความได้ใครเป็นนายก
ใครเป็นนายก
อ่า
โอ้จำไม่ได้แล้วมันนาน
ถนอม
เออเออใช่ใช่
ถนอมกิติขจร
ใช่ใช่
จอมพลประภาส
ใช่ใช่
อ่าคิดดูแล้วกัน ว่าเขาเขาพามาถึงขนาดไหนแล้วคิดดูแล้ว
รุ่นนู่น
สวยมากพรุ่งนี้หวยออกอะไรมีคนถาม
แล้วทำหวย
ได้หวยแล้วคุณแม่แล้วสั่งแล้วค่ะพี่พาวฟ้าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่สั่งเลยนะครับ
โอเค เซรั่มเซรั่มแม่แม่
จะถึงเจ็ดร้อยแล้วถึงเจ็ดร้อยแล้วอีกนิดเดียวเร็วช่วยกันกดเลยถึงเจ็ดร้อยแล้ว
เซรั่มสั่งเซรั่มเลย
จะถึงเจ็ดร้อยแล้วจะถึงเจ็ดร้อยแล้วจะถึงเจ็ดร้อยแล้วเร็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 วทุกคนช่วยกันช่วยกันน้องน้ำหนักเท่าไหร่น้องน้ำหนักสองจุดเก้าเจ็ดห้า
นะ
เออ
ได้เลขเยอะมากคนไม่รู้จะซื้อเลขอะไรอ่ะ
ใช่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 
วันนี้เราบอกไปเรื่อยนะแล้วแต่โชคของเขา
เออ
เออ
เราไม่ได้บังคับไง
แต่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
เอา เบอร์อะไร
อ่าสองเก้ามันออกไปแล้วนะ
อ่าอ่า
แต่แม่ซื้อลอตเตอรี่พอดีอ่าน้ำหนักของหลานเนี่ย
อ่า
มันมาตรงกับอายุแม่ไง
เจ็ดสิบห้าอ๋อ
เจ็ดสิบห้าแล้วทีนี้คนแก่เนี่ยเขาบอกคนแก่เลขเก้า
อ่า อ๋อโอเค
แต่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะเก้าเจ็ดห้าแม่ซื้อไปแล้ว
โอ้นี่เขามาพอดีเลยเก้าเจ็ดห้าเขาบอกเป๊ะเลยออกเก้าเจ็ดห้าค่ะพรุ่งนี้
เออ เออแม่ซื้อลอตเตอรี่เยอะเลยเลขเนี้ยเก้าเจ็ดห้า
เฮ้ยนี่เขาเนี่ย โอเคโอเค แต่ก่อนจะไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อพาวฟ้าก่อน
เออใช่
สิบสี่ออเดอร์ครบแล้วสิบ
สิบสี่ออเดอร์หรือสิบสี่ออเดอร์จะครบเจ็ดร้อยแล้วเร็วโอ้พาวฟ้าเธอนี่ปังมากนะแปลว่า เธอมีบุญบารมีที่ลูกเกิดมา เอาจะพูดจริงนะเมื่อก่อนนี่พูดคอแทบแตกร้อยออเดอร์ยังไม่ได้เลย ทุกที่เธอขายเมื่อวานนี้ขายพันห้าร้อยออเดอร์
เออ
วันก่อนนั้นขายพันกว่าออเดอร์ใช่ป่ะวันก่อนเท่าไหร่เก้าร้อย
เนี่ยแม่มีความรู้สึกอะไรแล้วอ่ะ
เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดร้อยเออ
แม่มีความรู้สึกอะไรตอนนี้
ทำไมรู้สึกอะไรฮะ
แม่เข้าใจแล้วที่เอ่อพาวฟ้ารักโบ๊ทอ่ะ
เพราะอะไร
รักความบ้าๆบอๆของโบ๊ท <laughs> ทำ
<laughs>
อะไรวะ
โบ๊ทเป็นคนที่คอยแย่คอยสนุกพาวก็เลยบอกเฮ้ยไอ้คนนี้แปลกดิเว้ย
แปลกไหมแปลกไหมแปลกไหม
เออ เออ
แปลกไหม
แปลกดี
เออแปลกดีมีความ
แปลกเลยเหรอ
ตลกเป็นตลก
สุขนะ
เป็นตลกเหรอ
อ่ะ เออเป็นตลก
เป็นตลกอ๋อเป็นตลก
เออ เออ
อ่ะเราจะให้ค่อยครบเจ็ดร้อยจะไปแล้วเร็ว
ใช่แม่แม่กดเซรั่มเลย
คอคุณย่าไม่มีเลยเหรอคะอ๋อคุณย่าพอดีเสื้อปิดคอฮะ ครับมีมีคอฮะมีมีมี
นี่ค่ะ
มีค่ะมีคอค่ะมี
มีค่ะ
มีแต่คอนิดเดียวแต่มีมีคอค่ะมี มีคอเขาถามว่าหลักคอคุณย่าไปไหนคะ
คออยู่นี่ค่ะคออยู่นี่คอมีค่ะ
มีคอเออมี มีค่ะอย่าคิดว่าคุณย่าไม่มีคอนะคะ
มีค่ะ
คุณย่านอนเตียงไม่นอนต้นกล้วยนะคะเอออ่านะคะ เร็วๆนะคะเอามา เร็วๆค่ะ
เซรั่มสองขวดแม่แม่
เอาเหลืออีกกี่ออเดอร์
อีก
เหลืออีกแปดออเดอร์โอ้โหจะครบเจ็ดร้อย บุญบารมีคุณย่าคุณยาย
อืม
บุญบารมีนะชา ที่ทำให้พาวฟ้ามีวันนี้
พี่ถือเป็นรอยนิ้วหมดเลย
พลอยพอฟ้ามีวันนี้เพราะบุญบารมีของนาชาและคุณย่าคุณยาย
นะคะ
ที่ทำให้พาวฟ้าได้ขายของสามวันนี้โอ้โห
ยอดปังมาก
ยอดทะลุทะลวงมาก
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะ
ยอดทะลุทะลวงมากจริงๆ
ไม่หรอกที่เขามาหนูก็คงเห็นความน่ารักของหลานอะของนช่าเนาะ
ทำไมเขาชอบนาชาเพราะอะไรนาชาน่ารัก
เออเขามีเสน่ห์ตั้งแต่เกิดนะเอาไม่รู้นะแม่ไม่ได้เข้าข้างเขานะ
แล้ว เขาข้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เข้าข้างพูดจริงๆ
เอาไปไงฮะไปไง
เป็นเด็กเด็กเป็นแบบไม่รู้แหละแต่แม่ก็มองเขาวันแรกแม่มีความสุขมากอ่ะ
วัตถุเป็นไงมั่ง
เออแม่มีความรู้สึกว่าแม่ชื่นฉ่ำหัวใจเมื่อเห็นหลานอ่ะ
เหรอ
ชื่นฉ่ำหัวใจ
เออเออแบบว่า ทีนี้แบบมาตอนนี้โบ๊ทมาอยู่ตรงนี้ไง
พี่แพรวใช้เบอร์ศูนย์สองค่
อืม
มันมันก็เลยไปต้องมาต้องมา
ะ
เขาเลยยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ให้เขาปรับตัวก่อนให้เขาปรับตัวก่อนนะ
นั่งรถมา เออใช่
ให้เขาปรับตัวก่อนเดี๋ยวได้พากลับไปบ้านเดือนหน้าน่ารักมากแม่ลูกน่ารักมากๆเลยอยากรู้ความหมายของคำว่านาชา นาชาแปลว่าชนะครับผม
อืม
ยินดีด้วยครับมีผู้ชายอีกคนค่ะ ก็เดี๋ยวรอปีหนึ่งก่อนนะให้มดลูกเข้าอู่ก่อนนะครับมดลูกตอนนี้ยังยังไม่เข้าอู่ดีนะฮะ มดลูกยังคืนยังคือค่าคือค่าเลยนะ
เสียด้วยความตลกมาจากคุณย่าแน่
กลางคืน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าท้องเสียป่ะไม่รู้คือค่าคือค่ากลางคืนอยู่นะ มดลูกยังไม่มาดีนะขอเวลานิดนึงนะครับผมปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับปีหนึ่ง นะครับผมให้มีเวลาพักผ่อนหน่อยนะครับ
ๆหมดลูกยังไม่เข้าที่เลย
ใช่มันก็ไม่เข้าที่จึงเดินตดปุ๋งปังปุ๋งปังเลยนะฮะช่วงนี้นะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอออ่ะ
ฮัลโหลกำลังมีอยู่กับโบ๊ทอยู่ทำไมมีอะไรป่ะ
เออมีอะไรป่ะเออเอออ่ะจะขอเลขก็ดิ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวเสร็จก่อนกำลังอยู่กับลูกอยู่
เออเออเออโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นนะใครโทรมา
เออ อะไรนะ
ใครโทรมา
ช่างทำผม
ช่างทำผมอ๋อจะลงมาขอเลข คุณย่าสวยมากแกล้งแม่แกล้งผมไม่ได้แกล้งมันเป็นเขาเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับอ้าวจะครบเจ็ดร้อยหรือยังท่านผู้ชม
เกินแล้ว
เจ็ดร้อยแปดออเดอร์แล้วโอ้โหปรบมือ ปรบมือสิฮะปรบมือปรบมือปรบมือ ปรบมืออ่ะลาทุกคนเลย
ลาเลยนะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายคลิป
ลาแล้ว อะไร ถ่ายคลิปก่อน
มามีมายืนนี่สิ
มา
อานาชามาพานาชามามานาชามาเลยให้ตาถ่ายให้ไหม เออให้ตาถ่ายให้มา
พี่ตาลพี่ตาล
มาถ่ายให้หน่อยทางก็จะหลับแล้วนะนั่งเลี้ยงลูกมาทั้งวันแล้ว
นี่เออว่ะ
ตาลอยแล้ว
เออเหรอ
เออ
ฝากถ่ายคลิปตรงนี้ค่ะ
เอามา
ไม่อะเหรอเอออะไรอะคะ
ตื่นแล้วเหรอ
เอามา
เออลืมตาแป๋วแล้วก็เออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ พี่ตาลถ่ายเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้น
พอใกล้จะเวลากินนมอีกรอบเลยนะ
อ๋อเหรอก็ว่า
เออเที่ยงคืนใช่ไหมอีกรอบนึงเที่ยงคืน
ขอบคุณออเดอร์นี่ตรงนี้
เดี๋ยวหน้าอะไรมาคอแล้วมาคอไม่เจอ
อ่ามามามา
ลิปติโลอยู่ไหน
รีบอยู่นี่ทีโล
เอาที่ถือก็ได้คุณตาลได้
ถ่ายอะไร
อ่ะ
อ๋อถ่ายรูปหมู่เหรอ
ไม่จะถ่าย
ถ่ายวิดีโอค่ะ
อ๋อวิดีโอ
อ่ะ
เอาแบบเห็นกล้อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วันนี้เราจะให้เกียรติ
เอาเอาสวยๆอ่ะไม่รู้
เราจะให้เกียรติคุณย่าคุณยายเป็นคนลาการไลฟ์สดในวันนี้นะครับ
ว่า
ให้คุณให้คุณยายก่อนให้คุณยายให้คุณยายคุณยายวันนี้
อ่ะคุณยายพูดเก่งให้คุณยายพูดก่อน คุณคุณยายเป็น
อ่ะคุณยาย
อ่าคุณยาย
คนพูดมีสาระ
ครับผม
แต่คุณย่าพูดไม่ค่อยมีสาระ
ให้คุณยายพูดก่อนนะคุณยายครับ
อ่าอ่าพูดเลยค่ะ
ครับขอบคุณทุกออเดอร์นะคะที่เอ่อเมตตาเอ็นดูน้องนชชานะคะตอนนี้ก็ช่วยกันทำมาหาเงินหารับประทานเพื่อค่าเทอมหลานนะคะช่วยกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ครับผม น่า ครับ
ขอบคุณทุกๆความรักความห่วงใยที่มีให้คุณหลานน้องนชชานะคะ
ครับ
ขอให้รักน้องอย่างนี้ไปนานๆ
อ่
คิ้วขมว
นะคะเป็น
า
ด
กำลังใจให้
อ่ะโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหลานหน่อย
ให้ให้เราอ่าเห็นไหมคะ
อ่า
นั่นนะหลานบอกหลับ
เอะ
หลับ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 
หลับ
หลับหลับหลับ
หลับหลับ หลับ
แล้วก็ กู๊ดไนท์ฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนชามาใหม่นะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆออเดอร์นะคะ
โอเค คร
ขัอบคุณ
บโอเค
วันนี้ทะลุปังปังปุริเย่เนาะ
ค่ะ
อ่า
ปังปัง
ปังปังปุริเย่เลยทะลุปังขอบคุณมา
ปางปังมากปังมาก ปังมากยอดสรุปตอนนี้ลงเราก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ด้
ก โอ น่ะ
ครับผม
อ่ะคุณคุณย่าบ้าง
อ่าคุณย่า
คุณย่า
คุณย่า
พูดคุณย่าพูด
ขอบคุณค่ะย่า
เทียนหมีมี
เนี่ย พอแม่จะพอแย่พอแม่จะพูดเป็นเรื่องเป็นราว
อะไรอะ อะไรอะ
โบ๊ทก็จะมาทำให้แม่เป๋
เอาขาดเอาขาดเอาขาดอ๋อเอาพูดพูดเองเลยได้ไหม
เอาก็ พูดเองได้ทำไม
เอาเอาเชิญนะเชิญนะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วย
ขอบคุณฮะ ดูดูกล้องฮะกล้องอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมอยู่นี่
ช่วย ขอบคุณทุกขอบคุณทุก
อ่า
ท่านผู้ชมอยู่นี่
คนนะคะที่ช่วย
ฮะ
อ่า
ชื่ออะไรฮะ
พาวฟ้าแล้วก็โบ๊ทโบ๊ทแล้วก็หลาน
เอามาอ่าอ่า หลานชื่ออะไรฮะ
นชชา
หลานชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
และ
ชื่อจริงจำไม่ได้
พลอยคลิน
พลอยคารินเออ
พลอยคลินพลอยคลินนะ
พลอยคาริน
และที่ช่วยกันสั่ง
อ่าช่วยกันสั่งนะคะขอบคุณมาก
ออเดอร์ อ่าสั่ง
อืม
เลยค่ะ
ทุกท่าน
อืม
ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ
เปล่าฟ้า
อ่า
นะ อ่าร่ำรวยร่ำรวย
อ่าพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวย
เอ่อใช่ร่ำรวยเยอะๆจะได้มาอุดหนุนกันอีกเนาะ
เออโอเค อาสาอนุโมทนาสาธุเด็
อ่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ก็วันนี้ไปทำบุญมาไงก็ให้พรนิดนึง
เออเออวันนี้ก็วันนี้วันนี้
ให้พรให้พร
อืม
แม่ไปทำบุญ
อืม
ทำบุญแล้วก็เลยกลับมาเยี่ยมลูก
อ่า
บุญกุศลที่แม่กับแม่จ๋าได้ทำมานะ
ครับ
อ่าใครที่อยู่เห็นภาพแม่ขอให้บุญนั้นจงถึงท่านทุกคนนะคะ
อ่า ครับ
ค่ะ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุค่ะสาธุ
โอเคไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณทุกทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกทุกคนเลยตื่นแล้ว bye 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 น้องนช่าตื่นแล้ว
ขอบคุณครับ อ่าดูแล้วดูแล้วดูหน้าหน่อยดูแล้ว
นั่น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 
ตื่นแล้ว
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
จริง
ตื่นแล้วอ้าปาก
อ่า
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้ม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 เตะปาก
แล้วหลับตาอยู่เลยโหลูกหลับตาอยู่เลย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้เอ้ลูก
โอ สุดยอดสุดยอด แล้วคนดูสามพันเจ็ดตอนตลาด
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
อืมจะไปแล้ว
เดี๋ยวมันเรากลับ